สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เห็นผลทันตา สาวลองดี ท้าไอ้ต้าวแสดงอภินิหาร สุดท้ายเห็นผลทันตา ขนหัวลุกคาโต๊ะทำงาน ร้อนหนักมาก คอหวยไม่พลาด เลขเด็ดงวดนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดขนลุก เมื่อสาวผู้ใช้ TikTok at sign เอิร์ธสุภัตตา ได้ออกมาโพสต์คลิปสุดหลอน ซึ่งเป็นคลิปขณะเดินเข้ามาภายในออฟฟิศ จู่ๆเครื่องคิดเลขที่ตั้งอยู่บนโต๊ะของเธอ ก็ทำงานขึ้นมาเอง โดยฟีดกระดาษขึ้นมาและหยุดเห็นแล้วขนหัวลุกเลยทีเดียว โดยผู้โพสต์ระบุว่า ไอ้ต้าวแสดงอภินิหารแล้ว ฟีดกระดาษใหญ่เลย ดีใจอ่ะดี ไม่เหงาแล้ว มีเพื่อนแล้ว ซึ่งในคลิปจะเห็นว่า เธอได้พูดขึ้นมาอย่างท้าทายว่าเล่นอีกสิไม่เล่นอ่ะ แล้วจู่ๆเครื่องคิดเลขก็ฟีดกระดาษขึ้นมาอีกครั้ง และอีกครั้ง จนเธอตกใจพูดอีกว่า ไม่เล่นแล้วพอเหอะบ่ายโมงแล้วถึงเวลานอน เด็กต้องพักผ่อนนะ และค่อยๆ ซูมภาพไปที่ตุ๊กตากุมารน้อย ที่วางอยู่บนเครื่องคิดเลขดังกล่าว จากนั้นเครื่องคิดเลขก็หยุดเล่นไป ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจ และคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนเห็นแล้วต่างก็ขนหัวลุกไปตามๆกัน แต่บางคนก็มองว่าเป็นความขัดข้องของเครื่องหรือเปล่า นอกจากนี้คอหวยหลายคนยังไม่พลาดตีเลขเด็ด งวดนี้กันสนั่นเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ